เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุภกรตันติไพบูลย์ธนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ชาวสวนหลวงประเวศกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ จากกรณีไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนจากจังหวัดอุทัยธานี และผมขอชื่นชมผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ได้ลงพื้นที่และเข้ามาช่วยเหลือในสถานการณ์นี้ครับ ขณะเดียวกันในฐานะที่ผมเป็นพ่อคนหนึ่ง ที่มีความห่วงใยในการเดินทางการออกนอกสถานที่ของเด็กๆเมื่อได้ทราบข่าวโศกนาฏกรรม ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ผมเองมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งมากเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน ผมเชื่อว่าเราสามารถหามาตรการกำหนดมาตรฐานเพื่อให้หลักประกันแก่เด็กๆของพวกเราเดินทางได้อย่างปลอดภัยทั้งในกรณีรถนักเรียนและรถบัสทัศนศึกษาครับ ดังนั้นผมจึงมีข้อเสนอแนะ เพื่อรับมือกับอุบัติเหตุเช่นนี้ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต โดยผมมีบทสรุปจากมาตรฐานความปลอดภัยและอุปกรณ์ของรถบัสนักเรียนเทียบเคียงกับมาตรฐานของต่างประเทศ 10 ข้อด้วยกันครับท่านประธาน ข้อแรกครับการออกแบบรถที่มีมาตรฐานสีที่เป็นเอกลักษณ์มองเห็นได้ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวรถจะต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ดีหากเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงมีสัญญาณไฟที่บอกให้ผู้ใช้รถท่านอื่นบนท้องถนน ได้ใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้น ข้อที่2ครับ อุปกรณ์เบาะที่นั่งจะต้องมีการออกแบบให้มีความปลอดภัยและมีขนาดเหมาะสมกับตัวเด็กนะครับ รวมถึงมีระบบความปลอดภัย Active Safety เมื่อเกิดอุบัติเหตุครับ ข้อที่3ครับ การมีพื้นที่ในการจัดเก็บสิ่งของและสัมภาระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกระเป๋านักเรียนของเด็กๆเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับจะสิ่งสัมภาระต่างๆเหล่านี้จะต้องไม่กีดขวางนะครับเพื่อให้พวกเราสามารถนะครับเคลื่อนย้าย เด็กๆเมื่อเกิดอุบัติเหตุออกจากพื้นที่ได้เร็วที่สุด ข้อที่4ครับ การมีสัญญาณไฟเตือนเพื่อขอความช่วยเหลือ จากภายนอกของตัวรถนะครับมีระบบสวิตช์เปิดปิดนะครับ นอกตัวรถสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉินและกรณีที่มีเด็กตกค้างอยู่ในรถครับข้อที่5นะครับรถนักเรียนนะครับต้องติดตั้งทางออกฉุกเฉินหลายแห่ง เช่นประตูหลัง ช่องหลังคา ช่องหน้าต่างนะครับ เพื่อให้สามารถออกจากตัวรถได้อย่างรวดเร็วหากเกิดเหตุฉุกเฉินครับข้อที่6นะครับ รถบัสนะครับจะต้องป้องกันมีระบบป้องกันนะครับหากเกิดไฟไหม้นะครับภายในตัวรถต้องใช้วัสดุทนไฟเพื่อชะลอไม่ให้ไฟลุกลามนะครับและจำกัดการเกิดควันรวมทั้งมีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วยระบบตัดดับไฟอัตโนมัติด้วยนะครับ ข้อที่7ครับรถบัสจะต้องมีระบบ GPS นะครับติดตามผ่านแอปพลิเคชันเพื่อแจ้งให้ผู้ปกครองเนี่ย รวมถึงมีกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบพฤติกรรมของนักเรียนพฤติกรรมของคนขับแบบเรียลไทม์ครับ ข้อที่8ครับคนขับรถจะต้องผ่านการฝึกอบรมโดยเฉพาะนะครับเพื่อรับเหตุนะครับรวมถึงเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับจะได้มีหลักปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับข้อที่9ครับ การควบคุมความเร็วระหว่างเดินทางนะครับต้องมีการควบคุมความเร็วของรถนักเรียนนะครับเพื่อจำกัดนะครับความเสียหายหากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ข้อที่10ครับรถนักเรียนควรใช้พลังงานสะอาดครับ นะครับการปรับมาใช้รถพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการปล่อยมลพิษนะครับลดเสียงรบกวน รวมถึงนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ระบบระบายอากาศและระบบปรับอากาศภายในรถที่มีประสิทธิภาพนะครับสุดท้ายนี้ครับท่านประธาน รถนักเรียนต้องได้รับมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ต้องผ่านการตรวจสอบป้องกันการชนนะครับมาตรฐานของระบบเบรกความแข็งแรงของโครงสร้างรถอย่างเข้มงวด ตรวจรถบ่อยกว่าปกตินะครับผู้ขับขี่นะครับจะต้องมี ความรู้ความสามารถนะครับที่จะรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆได้ รวมทั้งนะครับควรจะต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับและจะต้องมีใบขับขี่ที่เป็นเฉพาะนะครับสำหรับการ เดินรถสำหรับรถนักเรียนนะครับและรถทัศนศึกษา ผมขอฝากข้อเสนอทั้ง10ข้อนี้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลเพื่อให้เด็กๆของเราเดินทางได้อย่างปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกกับลูกหลานของเราขอบคุณครับท่านประธานครับ